คุณปิ่นคะ คุณชายกับคุณหญิงกลับมาแล้วค่ะ ท่านถามหาคุณปิ่นด้วยนะคะ
งั้นปิ่นไปก่อนนะคะ ปิ่นกลับก่อนนะ
น้องปิ่นน้องปิ่นเดี๋ยวก่อน
จะไปไหนครับเจ้า เจ้าสัญญาแล้วนะครับ ว่าจะอยู่ดื่มกับพวกผมก่อน นี่ครับ
ชนหน่อยครับ
ชน ชนครับ ชนครับ
หมดแก้ว
อ้าวนิ่งทำไมล่ะครับทุกคนชนสิครับ คุณศศินมา
คน
เจ้าผมไม่ไหวแล้วครับ
คุณสัญญานิ่งทำไมล่ะครับ หมดแก้วครับ อีกสักขวดไหมครับคุณสัญญา ไม่ไหวแล้วครับเจ้า
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.